โอเค สวัสดีนะครับลูกเพจ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้อีจันก็กำลัง เกาะติดสถานการณ์การรวมกลุ่มของประชาชนแล้วก็กลุ่มนักศึกษานะครับซึ่งณตอนนี้อีจันก็ได้ขยับออกมาแล้ว บ้างนะครับผม ซึ่งเมื่อสักครู่นี้มีการขยับพื้นที่จากเดิมเนี่ยทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยอยู่บริเวณหน้าแมคโดนัลล์ที่ทุกคนได้เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะครับตอนนี้ปิดถนนเส้น ราชดำเนินกลางเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับประชาชนที่กำลังสัญจรไปมาและคิดว่าจะใช้ถนนเส้นนี้นะฮะให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้เลยนะครับผมเพราะตอนนี้สภาพการจราจรก็ติดขัดเป็นอย่างมาก ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้พยายามที่จะ ระบายการจราจรนะครับให้สามารถ ดำเนินไปได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมแต่ว่า ต้องยอมรับว่าสภาพการจราจรตอนนี้ก็ติดขัดจริงๆครับผมหากใครที่ใช้ถนนเส้นนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงนะครับขอย้ำอีกทีนะครับผู้ที่ใช้ถนนเส้น ราชดำเนินกลางนะครับผมแล้วก็ ถนนเส้น ขออภัยครับผู้ที่ใช้ถนนเส้นราชดำเนินกลางนะครับแล้วก็ถนนเส้นดินสอเนี่ยขอให้ หลีกเลี่ยงการใช้ถนนเส้นนี้ โดยเด็ดขาดนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้น่าจะสภาพการจราจรเนี่ย ติดขัดเป็นอย่างมากเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้ปิดถนนณตอนนี้แล้วนะครับหนึ่งเส้นทางนะครับผม โดยข้างหน้าผมนี้นะครับตรงไปนั้นจะเป็นการ ตรงไปยังถนนข้าวสารนะครับแล้วก็เป็นทางไปของสนามหลวงนะครับซึ่งตอนนี้สภาพการจราจรเดี๋ยวผมแผนภาพไปให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะ เนี่ยครับสภาพการจราจรตอนนี้ ติดขัดเลยครับณเลนนู้นนะฮะ ส่วนการทยอยมาของกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยหากทุกคนได้เห็นอยู่ด้านหน้านะตอนนี้นะครับผมกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มนั้นก็กำลังจะทยอยเข้ามาร่วมการชุมนุมด้วยเช่นกันนะครับผมซึ่งณตอนนี้กลุ่มผู้ชุมนุมก็ กำลังเดินทางทยอยมากันอย่างมากนะครับผม แต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้ยืนรักษาความปลอดภัยอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับโดยขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้มีการยืนเรียงแถวเพื่อคุ้มกันประชาชนนะครับ โดยสภาพอากาศตอนนี้ก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะฮะมี แดดร้อนแดดตอนเย็นนะครับ ซึ่งทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยครับจากการสังเกตก็คือมีการสวมแมสแล้วก็บางท่านก็มีการพก เจลแอลกอฮอล์นะครับมาเพื่อ ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับแต่ โอเค นี่นะครับ ซึ่งณตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองก็เริ่มทยอยพักกันบ้างแล้วนะครับอาจจะนั่งลงกับพื้น หรือบางคนก็อาจจะเริ่มขยับออกไปซื้ออะไรของรับประทานแล้วนะครับ ซึ่งแต่ถึงอย่างไรครับเท่าที่ผมได้สังเกตเห็นนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้ยืนเรียงรายป้องกันความปลอดภัยให้ ประชาชนนะครับ โอเค ในการชุมนุมครั้งนี้นะครับนอกจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับยังมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยนะครับหรือว่ารถพยาบาลเนี่ยสแตนบายรอนะครับเผื่อว่าอาจจะมีอาการอุบัติเหตุอะไรทั้งเป็นลมแดดหรือแม้แต่การแออัด เป็นลมได้อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง เจ้าหน้าที่ก็สแตนบายรออยู่นะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับผมสำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณถนนดินสอแล้วก็ถนนราชดำเนินกลางเนี่ยนะครับหลีกเลี่ยงการใช้เส้นทางดังกล่าว เลยนะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ มีการปิดถนนเส้นนี้บางส่วนบางเลนแล้วนะครับทำให้การจราจรนั้นติดขัดเป็นอย่างมากนะครับ ใครที่มีกิจกรรมอะไรเร่งด่วนก็ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้แล้วก็ใช้เส้นทางอื่นนะครับผม ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 17:22 น.แล้วนะครับ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับที่ทางกลุ่มนักศึกษาแล้วก็กลุ่มประชาชนเนี่ยนะครับได้นัดกันไว้เนี่ยก็เลยมาเป็นเวลา เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีประชาชนบางส่วนเนี่ยนะครับเข้ามา ปักหลักตรงนี้เนี่ย ประมาณช่วงบ่าย 3ก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งณตอนนี้ก็มีประชาชนจำนวนมากเลยนะครับยืนกันอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับผม ซึ่งสภาพอากาศตอนนี้แอดก็ต้องขอบอกว่าร้อนมากเลยนะครับผม โอเค ครับตอนนี้ทางกลุ่ม นักศึกษาและก็ประชาชนเนี่ยนะครับก็กำลัง รับฟังการปราศัยของผู้ที่มาปราศัยนะครับ แต่ว่าแอดไม่ขออนุญาตลงรายละเอียดเกี่ยวกับคำปราศัยต่างๆนะฮะผม โอเค โอเค ขอย้ำอีกทีนะครับผมสำหรับประชาชนที่ใช้เส้นทางบริเวณถนนดินสอแล้วก็ถนนราชดำเนินกลางนี่นะครับ ขอให้หลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าว เลยนะครับผมเนื่องจากว่าสภาพการจราจรตอนนี้คือ เรียกได้ว่าแทบจะติดหนึบเลยนะครับไม่ขยับเลยก็ว่าได้แต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะระบายการจราจรนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงผมจะเกาะติดสถานการณ์อยู่ตรงนี้แล้วก็รายงานให้ลูกเพจได้ทราบนะครับผมตอนนี้ผมขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ